ถนัด และก็จิตอาสามาแล้ว
พี่ ถอยค่ะถอยค่ะถอยก่อนค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาที่ศาลเจ้ากระทู้ท่านมาที่ถูกนะครับเพราะศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าต้นกำเนิดการถือศีลกินผัก
ยกเสาแล้วค่ะ
ท่านสุภาพสตรีนะครับให้เขาไปก่อนนะครับขออนุญาตครับขออนุญาต
นี่ค่ะ แถวยาวค่ะทุกคนเราจะถ่ายตั้งแต่หัวลงไปเลยค่ะ มานี่เลยค่ะถ่ายลงไปเลยค่ะอันนี้อยู่กระทู้นะคะบ้าน ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นสถานที่กินผักแห่งแรกหรือว่าเป็นต้นกำเนิดของการกินเจของภูเก็ตนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยแล้วก็จะดึงอย่างนี้ค่ะทุกคนดึงเชือกขึ้นมาเพื่อให้เสาตั้งตรงนะคะเขาเรียกว่าเสาโกเตงนะคะทุกคนแล้วพอลั่นกลองก็จะมีการดึงนะคะ ขณะนี้นะคะกำลังนะคะ
เวลาไปล่างอะไรก็ทำมานะแต่เยอะ